วันนี้คนช่างเล่าจะเสนอนิทานสยองขวัญเรื่อง เด็กในเงา ก่อนรับชมรับฟัง รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนช่างเล่ากันด้วยนะคะ ในโลกนี้มีบางชีวิตที่ไม่ได้เลือกจะเกิด มีบางดวงวิญญาณที่ไม่ได้ขอให้ใครทอดทิ้ง แต่พวกเขาก็ยังคงอยู่เพื่อจะถามคำถามเดิมว่า ทำไมพวกเขาไม่รักหนู บีม นักเรียนชั้นม.5 สดใสร่าเริง ต้น นักเรียนชายม.6 หน้าตาดีเป็นที่หมายปอง ครูปานี ครูแนะแนวใจดี แต่เก็บความลับบางอย่างไว้ เสียงปริศนา เสียงฝนตกดังเปาะแปะ บีมเดินเลียบริมสนาม ขณะที่คนอื่นกลับบ้านไปหมดแล้ว เธอได้ยินเสียงเด็กเล็กๆ เขาร้องไห้อยู่หลังอาคารเก่า แม่ แม่ทำไมทิ้งหนู แม่ทำไมไม่รักหนู บีมเดินเข้าไป เธอพบเพียงความว่างเปล่า มีเพียงตุ๊กตาเก่าขาดวิ่น และมีกลิ่นอับชื้นแปลกๆ ในคืนนั้น เธอฝันเห็นเด็กผู้หญิงผมยาว ในชุดนักเรียนอนุบาล เขายืนอยู่หน้ากระจก หน้าซีดเซียว มีรอยเลือดตรงหน้าผาก เธอยิ้มอย่างเศร้าๆ ก่อนที่จะพูดว่า ช่วยหนูด้วย หนูอยากรู้ว่าทำไมพวกเขาไม่รักหนู บีม เธอตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต้นแรง และเธอก็เริ่มค้นหาความจริง เธอรู้ว่าเมื่อ10 ปีก่อน ต้นเคยมีแฟนที่ชื่อฝ้าย ฝ้ายเป็นนักเรียนม.4 เรียนดี แต่เกิดตั้งท้องกับต้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม่ของต้นไม่ยอมรับ จึงบีบให้ฝ้ายไปเอาเด็กออก แต่ฝ้ายไม่ยอม และหนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านร้างหลังโรงเรียน เดือนหนึ่งต่อมา ฝ้ายคลอดลูกออกมาเองในห้องน้ำของบ้านร้าง แต่เธอก็เสียเลือดมาก และก็ตายพร้อมลูกสาวในอ้อมแขน ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย มีเพียงครูปราณีที่เคยเห็นรอยเลือดแห้งในบ้านร้าง แต่ก็เลือกเงียบไว้ จนถึงกระทั่งตอนนี้ บีม เธอถูกดึงเข้าไปในฝันอีกครั้ง เธอยืนอยู่ในบ้านร้าง ฝนตกหนัก เด็กผู้หญิงในฝันหันมาพูดกับเธอว่า หนูชื่อฝัน หนูเจ็บ หนูหนาว หนูหิว แล้วแม่ก็หลับไป ไม่ยอมตื่นอีกเลย ฝันหนูอยากให้พี่ช่วยอะไร พาหนูไปถามเขา ว่าทำไมเขาถึงทิ้งหนู ฮือฮือ วันหนึ่ง บีมบอกกับต้นว่า เธออยากไปที่บ้านร้างกับเขา ต้นลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมไป เมื่อไปถึง ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องน้ำ ห้องที่ฝ้ายเสียชีวิต ต้นยืนอึ้ง เมื่อเห็นรูปถ่ายเก่าๆ และตุ๊กตาที่เขาเคยมอบให้กับฝ้าย เสียงเด็กดังขึ้นในห้อง พ่อ พ่อทำไมทิ้งหนู ต้นหันไป เห็นเด็กหญิงผมยาว ดวงตากลวงโบ แต่เปียกฝน ยืนจ้องหน้าเขา เธออุ้มตุ๊กตาตัวเก่าแนบอก ก่อนจะพูดเบาๆว่า ถ้าพ่อไม่รัก งั้นพ่อไปอยู่กับหนูตลอดไปเลยนะ เงาของเด็กหญิงกระโจนเข้าใส่ร่างของต้น ต้นร้องลั่นก่อนจะจมลงกับพื้น วันต่อมาไม่มีใครเจอต้นอีกเลย มีเพียงเสียงเด็กผู้หญิง หัวเราะเบาๆในห้องน้ำของบ้านร้างเท่านั้น บีม เธอนั่งเขียนเรื่องราวนี้ในสมุดบันทึกของเธอ เธอวางดอกมะลิไว้ข้างๆตุ๊กตาเก่าหน้าห้องน้ำ ก่อนจะพูดว่า ฝัน ถ้าหนูยังรอความรักจากใครสักคน พี่ขอเป็นคนแรกที่รักหนูนะ เสียงฝนตกดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีเสียงร้องไห้แล้ว